ครับสำหรับรถคันนี้คือเวฟนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เห็นสติกเกอร์แบบนี้ประมาณปี สองพันสิบเก้า นะครับ เห็นรถแบบนี้เนี่ย
พี่เห็นอะไรไหม
รถล้อนี่เขาใหม่ทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าที่ต้องมาติดเนี่ย เนื่องจากว่าจอดไว้นะครับ ไม่หายครับ ไม่หายทั้งคัน หายแต่เฉพาะล้อ คุณสันบอกว่า
ไม่คิดว่าจะหายแล้วเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าออกนานแล้วครับ
ออกมานานแล้วเนาะ ออกมาตั้ง
ปีสองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้า โอ้โห ปีนี้เพิ่งหาย ไอ้ล้อนี่เพิ่งหายไปได้กี่วันแล้ว
อ่าอาทิตย์หนึ่ง
ใครก็บอกว่าโหล้อใหม่ๆสวยๆแบบนี้นี่หวานเจี๊ยบ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแน่ครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ติดนี่ ถ้ากลับมาอีกครั้งนึง อุ้ย โจรบอกหวานเจี๊ยบใหม่กริปนะ เสียค่าล้อ สองล้อนี้รวมติดตั้งไปเท่าไหร่นะ
อ่าเก้าพันครับรวมค่าแรงค่าของ
รวมค่าแรงค่าของนะครับ ล้อแม็กใหม่สองอันนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาท
เอ๊ะ
นะ
รถเก่า
เพราะฉะนั้นเก่าเราคิดว่ามันเก่าเราอะเนาะ มันก็มีโอกาสจะหายได้ โชคดีที่มันไม่เอาไปทั้งคัน
ไม่เอาไปทั้งคัน
ถ้าคิดว่าเวฟไม่ ไม่น่าหาย คิดผิดแล้วคิดผิดแล้ว
ผิดแล้ว
คันนี้นะครับ เราเห็นภาพแล้วเนาะ รถที่ล้อหาย เขาเหลือสภาพยังไง ผมอินเสิร์ตมาให้แล้วนะเออนะครับ
ภาพจริง ครับผม
เห็นรถข้างๆจะรู้เลยว่า เอ๊ะ มันก็เวฟร้อยสิบเหมือนกัน ทำไมไม่หาย รุ่นนั้นมันเก่ากว่านะครับ เออ รถรุ่นอื่น มันก็ไม่เอา มันก็มาเอาจากรถเรานี่แหละแล้วติดทั้งที
ไหนติด
คันเก่า M Slash เคยติดไปเนี่ย ติดเป็นแบบ one way อันนี้นะครับ อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ชั้นแปด
ใช่
ขอรู้ตัวหน่อย ขอรู้ตัวหน่อย
คนที่เคยของ
หายมาแล้วเนี่ยนะครับ แนะนำใช้ two way เพราะว่าเสียงดังมากๆ ตั้งระดับเซ็นเซอร์ได้นะ แข็งอ่อนนะครับ เอาให้สะกิดนิดสะกิดหน่อยและให้ร้องง่ายๆนะครับ เตือนมาที่รีโมทได้แบบนี้เนี่ย นอนปุ๊บเนี่ยสะดุ้งเลย เตือนมาที่รีโมทนะครับ
อย่างคันนี้นะ
เคยล้อหายเนี่ย เวลามันเตือนมันเป็นสีเขียวนะครับ ถึงจะห่างกันไม่มากนะครับ แต่มันเตือนบ่อย สีเขียวบ่อยๆ ลงมาดูที่รถ ไม่ใช่สีเขียวบอกชิวๆนะ ไม่เอานะ
เออเตือน
บ่อยๆ อาจจะกำลังคึกคึกคึกดังปุ๊บหยุดรอรออยู่ไปสักพักทำใหม่ มันก็เตือนมันก็ร้องใหม่ เตือนมาแล้วคุณยังไม่รู้สึกตัวยังขี้เกียจอยู่ไม่ได้นะ ของเคยหายนะครับ ต้องรีบมาดู
นี่
อ่าโดนครั้งแรกเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ร้องด้วยนะที่รีโมทนะครับ แล้วก็สั่นด้วยนะ เตือนแล้วนะ ถ้าต่อเนื่องโดนซ้ำต่อเนื่อง ร้องยาวๆ และหน้าจอเป็นสีเหลืองแบบเนี้ย คุณสันบอกโอ้รู้ละ อย่างนี้แส ดงว่าอาจจะเป็นโจรหรือเปล่าออกมาดูปุ่มล็อกครับ เวลาไม่ใช่โจรนะครับเป็นคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกันมาเข็นมาขยับรถนะอยู่ร่วมอพาร์ตเมนต์อยู่หอพักเดียวกันเขาต้องขยับเขยื้อน เป็นสีเหลืองได้ดูแล้วไม่ใช่โจรไม่ใช่ขโมยกดปุ่มล็อกให้เสียงสัญญาณการขโมยหยุดครับหยุดเพื่อไม่ให้หนวกหูคนอื่นถ้าเราไม่อยู่ที่รถไม่อยู่ที่หอจอดทิ้งไว้ใครมาขยับเขยื้อน
แต่อีก
ร้องดังยาวถามว่าจะหยุดเองไหมมันจะหยุดเองนะครับภายในยี่สิบวินาทีซึ่งเป็นยี่สิบวินาทีที่โคตรทรมานจริงๆนะหน้าจอเป็นสีเหลืองถ้าเราอยู่มีใครมาทำอะไรกับล้อมีใครมาทำอะไรกับของแต่งน็อตเนิร์ดของเราหรือเปล่าหรือมันกำลังยกรถเราขึ้นกระบะหรือเปล่าถ้ามีความเสี่ยงแบบนั้นออกมาดูหน่อยเมื่อหน้าจอเป็นสีเหลืองกดปุ่มล็อก
ครับร้องลั่นยาวๆ
เสียงจะหยุดลง
ไฟอะไร
ไฟบอกสถานะการล็อกนี่กระพริบทีทีแบบนี้เนื่องจากว่ามันเคยร้องยาวมาก่อนเห็นไฟแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจเห็นแบบนี้การขโมยไม่ได้เสียนะ และยิ่งกดคลายล็อก คลายล็อกแล้วอุ้ยจะสิบกุญแจมาไขเอ้ากระพริบอยู่ไม่ได้เสียนะไม่ได้เสียมันรอจังหวะอยู่นะไม่ได้เสียนะเพราะฉะนั้นกดคลายล็อกไปแล้วนะรีบไขกุญแจปุ๊บ ดับไปแล้วนะครับคลายล็อกปุ๊บนะครับต่อให้ไฟยังกระพริบอยู่นะไม่ต้องตกใจนะมันยังเตือนเราอยู่นั่นเองว่าก่อนหน้านี้รถเรามันร้องยาวๆนั่นเองนะที่ เมื่อล็อกมีเสียงมันหนวกหู บางที คนเขาก็ว่านะหนวกหูเหลือเกินไปจอดในจุดที่ไม่ต้องการอยากให้รบกวนใครล็อกแบบเงียบไว้ได้ครับวิธีการคือกด แบบนี้กดซ้ำลงไป ถ้าเรามองดูที่จอภาพนะครับรูปลำโพงนะครับมันมีขีดห้ามเล็กๆอยู่นี่ลองดูเสียงนะ มีไหม ที่รถไม่มีนะ แต่ที่ไหนมีนี่ที่รีโมท เมื่อกี้เคยเขียวแล้วพอขยับต่อกลายเป็นสีเหลืองครับสีเหลืองเราต้องทำไงอ่ะอ่ะออกมาดูใช่ไหมใครมันขยับใครมันขโมยอะไรเราเราหรือเปล่าเรากดล็อกครับ เมื่อรู้สึกว่ามันก็ปลอดภัยไม่ใช่โจรที่ไหนอยู่ตรงนี้แสดงว่าติดกันขโมยถูกไหมเออโจรจ๋าโจรอย่างโง่นะจ๊ะอ่ะแทงเข้าไปกะว่าจะแทงเบ้าซะหน่อยแทงปัก
ไฟที่กระพริบ
ร้องนะร้องลั่นเลย สตาร์ทไม่ได้เพราะมันขัดระบบไฟไปแล้ว เตือนมาเป็นสีแดงแบบนี้เจ้าของรถครับ รถคุณโดนแอบได้ เรากดคลายล็อกครับ พอเรากดคลายล็อกเห็นไหมมันคืนไฟมาแบบนี้
นี่ สตาร์ทได้เหมือนเดิม
ฉะนั้นนะเตือนทุกคลิปนะ เวลาเป็นสีแดงนะโดยเฉพาะคุณสันบอกอยู่ชั้นแปดนะ คืนนั้นตีสองครึ่งมันมาแทงเบ้าปึ๊กสมมตินะโจรมันโง่ แทงไป นะครับรถแหกปากลั่นเลยตื่นแม่งทั้งตึกเลยตีสองครึ่งอย่าไปใจดีคิดว่าวิเดี๋ยวคนที่ตึกเขาจะหนวกหูรำคาญอย่าไปสนใจเพราะเวลารถเราหาย ของเราหายคนที่ตึกเคยช่วยเราสักบาทหรือเปล่า ไม่เคยนะเพราะฉะนั้นปล่อยมันครับ อย่าไปใจดีกดคลายล็อกก่อนไม่ได้เมื่อรถเราโดนแทงเบ้ากดคลายล็อกปุ๊บมันจะหยุดกันขโมยครับแล้วมันก็จะคืนไฟให้กับตัวรถแบบนี้ถ้าเรายังมาไม่ถึงรถ และถ้าโจรมันวิ่งสวนกลับมามันทำไมอ่ะ มันก็สตาร์ทไปก่อนได้นั่นเองเมื่อหน้าจอสีแดงถึงรถก่อนแล้วกดคลายล็อกเมื่อโจรหันมาเห็นเราอยู่ที่รถเอาไม่ได้แน่นอนนี่ ถอดกุญแจออกปุ๊บ สตาร์ทรีโมทได้เท่ๆสนใจติดตั้งสัญญาณการขโมยไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาแบบไหนมานะครับป้องกันรถหายป้องกันของแต่งหายล้อหาย คันนี้เคยกล่องหายด้วยเออเป็นไรเดอร์กล่องหายต่างหากติดซะได้ไม่ต้องร้องรู้งี้ครับ